ก็วันนี้สวัสดีนะครับ ผมจะสอนใส่รายงานบอทนะครับว่าทำยังไงนะครับ ยังมีหลายท่านเลยนะครับที่ว่ายังทำไม่เป็นอยู่ นะครับอย่างแรกเลยนะครับคือเดี๋ยวผมจะทิ้ง ตัว เขาเรียกว่าไงอะแอดไปคุยกับมันอะนะครับ กดกดไปที่ชื่อเลยนะครับกดไปที่ชื่อเลย แล้วก็พอมันจะ เด้งมาหน้านี้ของคนที่ยังไม่เคยคุยกับมันเนี่ยมันจะขึ้นคำสั่ง start นะครับให้เรากด start นะครับหลังจากนั้นเราจะได้เลข ไอ ดี มา พอเราได้เลข ไอ ดี มาแล้วเนี่ย ให้เรานะครับเอามาใส่ ในนี้นะครับเอามาใส่ในนี้ ครับก็วางลงไปแล้วก็ติ๊ก ติ๊ก ช่องบนด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มากดที่ตัว UBOT นะครับ รายชื่ออันนี้นะครับ แล้วก็กด start นะครับก็คือใครมาใหม่เนี่ย มันจะขึ้นเป็นหัวข้อ start ให้เรากดเลยนะครับก็หลังจากเรากดไปเนี่ยทีนี้พอเรารันบอทนะครับ ทุกๆรายงานเลยนะครับทุกๆรายงานเลยมันจะส่งมาในห้อง นะครับถ้าขึ้นอย่างนี้เนี่ยก็คือโอเคนะครับในห้องก็คือแจ้งเตือนแล้วว่ามีการใช้งานอยู่ นะครับ ผลจะเป็นยังไงเนี่ยมันจะส่งมาอย่างนี้นะครับ เลข ไอ ดี นะครับ ก็คือรายการ Signal เมื่อกี้เนี่ยที่ที่เราดูเนี่ยคือมันมีมาทั้งหมด สิบเจ็ด สิบเจ็ด ไม้ใช่ไหมที่เราใส่เข้าไปเนี่ยครับ เมื่อมันถึงไปถึงรันไปถึงรายการที่เท่าไหร่นะครับมันก็จะขึ้นชื่อนะครับก็คือไม่ใช่ขึ้นชื่อครับขึ้น หมายเลขไม้นั้นนะครับก็คืออาจจะไม้หนึ่งไม้สองไม้สาม นะครับ ส่วนหัวข้อที่สองเนี่ยนะครับหัวข้อที่สองเนี่ยมันคือโหมดนะครับก็คือ จะเป็น binary ก็ได้นะครับจะเป็น Digital ก็ได้นะครับ ต่ออันที่สามนะครับก็คือชื่อสกุลเงินนั้นๆนะครับชื่อคู่นั้นที่เข้าไปนะครับอันที่สี่ก็คือ time frame นะครับ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า ก็ขึ้นอยู่กับรายการ Signal นะครับ <coughs> อันต่อไปก็คือ trend นะครับก็คือเหมือนกับ เขาเรียกว่าไงวะจะกดขึ้นกดลงอะฮะ ประมาณนั้นแหละนะครับถ้าเป็น compare ก็ขึ้นนะครับถ้าเป็น เวนด้าก็ลง นะครับ ในส่วนของตัวเสริมเนี่ยจริงๆอ่ะมันจะมีตัว อีกตัวหนึ่งนะครับที่ระบุข้างหลัง ว่าเทรนด์ณขณะนั้นนะครับ ในคู่นั้นนะเป็นขึ้นหรือเป็นลงนะครับ มันสามารถกำหนดได้ว่าเอ้ยถ้ามันเป็น compare นะครับแล้ว confirm ด้วย compare เนี่ยมันก็จะเข้าไม้นั้นนะครับแต่ส่วนนี้ผมคิดว่าในเมื่อมันมีตัวกรองอยู่แล้วนะ ก็เลยเอาออกไปนะครับ มันมีตัวกรองอยู่แล้วนะ เอส เอ็ม เอ เท่าไหร่ก็ว่ากันไปจะใช้ อี เอ็ม เอ ด้วยก็ได้ อาร์ เอส ไอ ก็ได้นะครับ ย้อนหลังกี่แท่งได้หมดนะครับครบจริงๆนะครับ ส่วนที่สำคัญเนี่ยผมมองว่ามันครบหมดแล้วนะโหมดเกลครบนะครับขาวก็มี แล้วก็ราคาถูกด้วยนะครับ status เนี่ยก็คือถ้าเราเล่นไม้มาติงเกลที่เท่าไหร่นะครับอย่างเช่น เอ้ยตอนนี้มันกำลังเกลหนึ่งอยู่นะตอนนี้กำลังเกลสองตอนนี้อาจจะไปเกลอยู่แถวสองอะไรเงี้ยเราก็ดูได้จากหัวข้อตรงนี้นะครับตรง status นะครับ ส่วนจุดเข้านะครับ ระบุชัดเจนนะครับว่าเข้าไปที่ราคา เท่าไหร่นะครับคือคือคือเหมือนกับ จะได้ไม่เพี้ยนอ่ะ อ่ะก็มันเข้าตรงไหนก็มันแจ้งนะครับเข้าตรงไหนปิดตรงไหนนะครับก็ ประมาณนี้นะครับอย่างอย่างอย่างในภาพเนี่ยคือมันเข้าตรงที่หกสองห้าใช่ไหมหกสองห้าแปดหนึ่ง มันก็ปิดที่ห้าหกหก นะครับ สถานะเนี่ยครับก็คือมี win กับ loss นะครับมีมีสองตัวนะครับแพ้กับชนะนะครับแค่นั้นเอง ในส่วนของข้างล่างนะครับลงมาตรงช่องนี้นะครับก็คือจำนวนเงินณตอนนั้นนะครับจำนวนเงินที่ที่เปิดไม้นั้นไปนะครับอย่างอย่างในเนี้ยคือ ชนะแบบ ไม่เกลนะครับก็ชนะไม้แรกหมดเลย ส่วนล่างสุดนะครับก็คือผลสรุป ผมจะอธิบายว่า เราไม่ต้องไปซีเรียสนะครับว่ามันมันรายงานเป็นยังไงเราสนใจแค่ตัวเลขพอพอร์ตใครเป็นเหรียญมันก็จะขึ้นเป็นเหรียญอย่างเงี้ย นะครับมันถูก fix ค่ามาเป็น อาร์ เอส อยู่แล้วเพราะบอทเป็นของบราซิลนะครับบราซิลเขาทำบอทค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับ ในส่วนของ ผมไม่รู้ไม่แน่ใจไม่ช็อตหรือเปล่านะในส่วนของพอร์ตเงินบาทนะครับถ้าพี่ใส่สามสิบบาทตรงนี้ก็จะมาเป็นสามสิบนะครับพี่ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเรากำหนดค่า fix ไว้เท่าไหร่เนี่ยมันมาเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ เนาะ กำหนดค่าไว้ยังไงมาเป็นแบบนั้นนะครับในส่วนของ martingale เองนะครับเหมือนกันนะครับใส่ไว้เท่าไหร่มันก็ออกเท่านั้นนะครับมันจะยึด ตัวเลขในพอร์ตเป็นหลักนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากบอทตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ คือมันราคาดี มันราคาได้ดีมาก คือผมอะได้ราคามาค่อนข้างที่จะดีมากนะครับ มันถูกกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ต่อเดือนของ BOTFREE นะครับ ผมไม่ได้จะไปพาดพิงอะไรนะ แต่ตัวนี้ delay แทบไม่มีเลย แถมระบุได้อีกต่างหากนะครับ จะออกไม้ช่วงไหน ค่อนข้างที่จะ ผมคิดว่า save ได้เดือนละ หกสิบ บาทเนี่ยค่อนข้างดีเลย แล้วก็การขายขาดเนี่ย ก็ผมขายยังราคาหลักร้อยเลยอะมัน มันไม่ต้องไปเสียแบบ เออสำหรับสายบอทอะเอ้ยสิบเดือนก็โดนไปเป็นพันกว่าใช่ไหมประมาณพันหกพันหกกว่าๆนะครับ ตัวนี้ราคาไม่ถึงนะครับ ก็คือซื้อขาดไปเลยนะครับ ส่วน partner เองเนี่ย คุณก็ใช้งานได้นะ คุณก็ติดต่อผมได้นะ ถ้าคุณอยากจะเอาไปขายในห้องของคุณเนี่ยอะไรเงี้ย แต่ผมคงจะไม่ได้ยกฐานทั้งหมดให้นะครับ อาจจะเป็นการ add key ให้แทนนะครับ แต่ก็ ส่วนตรงนั้นก็คุณก็ได้รายได้ไปนะครับ อันนี้ก็พูดตรงๆนะ เพราะว่าผมก็ขายของถูกไหม ซึ่งของที่ขายคุณภาพมันก็ค่อนข้างดีนะครับ ก็อยากจะแบ่งอยากจะไปใช้งานเนี่ย คุณก็เอาไปใช้ได้นะครับ ไม่ไม่ได้มีปัญหา ผมไม่ได้ fix ว่า จะต้องเป็น Signal จากห้องผมเท่านั้นนะครับ Signal ที่ไหนก็ได้นะครับ ที่ไหนก็ได้นะครับ ขอแค่มี Signal มา run นะครับ มันเป็นแค่เครื่องมือเครื่องมือหนึ่งที่ อำนวยความสะดวกให้เรานะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ